สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเอาอาหารให้น้องๆเสร็จเนาะค่ะ ก็มาดูแลต้นไม้ที่บ้านพี่ล้อมเนาะค่ะ รดน้ำต้นไม้ ต้นมะม่วงนี่ค่ะ พี่ล้อมเอามาปลูกใหม่เนาะค่ะ ต้นนี้ต้องรักษาเป็นพิเศษพิเศษหน่อยนะคะเนาะ รักษาเป็นพิเศษหน่อย ต้องรดน้ำเยอะๆค่ะต้นนี้ เพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่ นี่ค่ะ ใบใบร่วงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ก็กำลังแตกยอดใหม่เนาะค่ะเนาะ กำลังแตกยอดใหม่ค่ะ ต้นใหญ่เลยเนาะค่ะ ต้องรดน้ำเยอะๆ เดี๋ยวไปเปิดน้ำก่อนเนาะค่ะ โอ้ หญ้าตรงนี้ขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะเก็บหญ้านี้ไปให้แป้งล่ำ แป้งล่ำอร่อยดี แป้งล่ำชอบนะคะ น้องตั้นเก็บไปครั้งก่อนนี่กินแป๊บเดียวหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ หญ้านี้แป้งล่ำชอบนี่ค่ะ อยู่ข้างรั้วบ้านพี่ล้อม <laughs> เดี๋ยวจะเก็บไปฝากแป้งล่ำ นี่รดน้ำเยอะๆเป็นพิเศษกว่าเพื่อนเนาะค่ะ เพราะว่าพี่ล้อมเอามาปลูกใหม่เนาะค่ะ ต้องใส่น้ำเยอะๆเนาะค่ะ เปิดใส่อย่างนี้เลยนี่ค่ะ ลมพัดเย็นเย็น นี่ค่ะ เอาอาหารให้น้องๆเสร็จก็มาดู ต้นไม้ที่บ้านของพี่ล้อมเนาะค่ะ รดน้ำต้นต้นไม้ ค่ะ ต้นมะม่วงของพี่ล้อม กำลังแตกดอกออกทุกช่อเลย ค่ะ ต้นนี้โหพิเศษกว่าเพื่อนเลย ดอก ค่ะ พวงดอกยาวมากนะคะเนาะ อันนี้ไม่รู้ต้นมะม่วงอะไรของพี่ล้อมเนาะค่ะ แต่ว่า ค่ะ ออกดอก ออกดอกทุกช่อทุก ไม่ไม่มีผิวเลยนะคะ ค่ะ ดูรอบๆบ้านของพี่ล้อมเนาะค่ะ ชะอมพี่ล้อมก็ตอกแตกยอดแล้ว ค่ะ พาดูบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆ ดูวิวท้องทุ่งนาเนาะค่ะ ดูวิวท้องทุ่งนา ต้นนี้ต้องรดรดนานกว่าเพื่อนเนาะค่ะรดนานเป็นพิเศษเนาะค่ะ เพราะว่า เขาย้ายมาเนาะค่ะ มาปลูกใหม่เนาะค่ะ ย้ายออกมาแล้วมาปลูกใหม่แล้วก็ ต้องรดน้ำนานกว่าเพื่อนหน่อยเนาะค่ะ เผื่อเขาจะฟื้นตัวได้เนาะค่ะ ก็ ใบกำลังร่วง แต่ว่าแตกยอดออกมาใหม่แล้วเนาะค่ะ ค่ะโอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้ากราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกๆท่าน คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะ ฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากจ้า ค่ะ ดูวิวเนาะค่ะ พาชมวิวรอบๆบ้านของพี่ล้อมเนาะค่ะ